ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่รากรากมันต่ำรากลอยใช้คำว่ารากลอยแล้วกันเนาะอันนี้พอโดนน้ำท่วมเนี่ยปึ๊บเนี่ยมันใช้รากเนี่ยในการเอาออกซิเจนเข้าทางรากเป็นส่วนใหญ่ พอมันไม่ได้ออกซิเจนปุ๊บเนี่ยต้นมันอ่อนแอ พออ่อนแอปุ๊บเน่า พอเน่าปุ๊บโรคลงฉะนั้นช่วงที่ฝนตกปุ๊บเนี่ยแปลว่าอะไรสภาพแวดล้อมความชื้นเหมาะสำหรับแบคทีเรียกับเชื้อราโตเนาะและพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับได้อากาศน้อยเนาะอากาศทางรากน้อยสังเกตว่าพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยทุเรียนมักเสียมักมักจะตายหรือโรคระบาด
ใบ ใบเหลืองเลย
เออคืออาการใบเหลืองคืออาการขาดออกซิเจนเนาะใบเหลืองทิ้งใบ ปกติจะเป็นอาการนี้ถ้าเราเห็นอาการน้ำขนาดเนี้ยเนาะก็คือแสดงว่าความชื้นในดินสูง ผลที่ตามมาคืออากาศในดินจะน้อยพออากาศในดินน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังกับทองหลางเนี่ยเรามองว่าทองหลางเนี่ยเวลารากลงไปในดินเนี่ยช่วงที่มันเกิดมันตายเนี่ยมันจะเกิดอากาศกับอีกอันนึงเนี่ยทองหลางมันจะมีรากฟองน้ำที่เป็นอากาศเหมือนกันงั้นพอเราพอเราเจอทองหลางใกล้ๆทุเรียนเนี่ยมันเลยมีโอกาสช่วยในเรื่องในภาพสภาพน้ำท่วมเนี่ยมันทนกว่าการปลูกทุเรียนเดี่ยวๆ